ลูกแดงปีนี้ราคาถูกมากๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่ทำงานของคุณแม่ค่ะเป็นครัวของโรงเรียนมัธยมในเมืองที่คุณแม่อยู่นะคะแล้วหลังจากนั้นหลังเลิกงานก็จะชวนเพื่อนๆเข้าป่าไปเก็บลูกแดงมาขายหารายได้พิเศษหลังเลิกงานกันค่ะที่เพื่อนๆเห็นนั้นนะคะก็คือโรงอาหารของ โรงเรียนพี่เพลงนะคะคุณแม่ทำงานอยู่โรงเรียนพี่เพลงก็คือเป็นแม่ครัวนั่นเองวันนี้มีหน้าที่ที่จะต้องล้างเครื่องล้างจานค่ะ เนื่องจากกับข้าววันนี้นะคะที่โรงอาหารเสิร์ฟให้นักเรียนที่ประเทศฟินแลนด์กินก็เป็นซุปปลาแซลมอนนั่นเองค่ะทุกคนโดยเราจะทำกันหม้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะซุปปลาแซลมอนเนี่ยถือว่าเป็นอาหารประจำชาติของที่นี่เลยก็ว่าได้หรือว่าเป็น signature ของประเทศฟินแลนด์นะคะสำหรับใครที่จะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศฟินแลนด์นั้น จำเป็นที่จะต้องมาชิมอย่างยิ่งค่ะทุกคนแล้ว อร่อยนะคะกินแล้วจะติดใจเลยทีเดียว หลังจากที่เลิกงานแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโรงเรียนค่ะทุกคนที่ประเทศฟินแลนด์นั้นใน ในคาบเรียนแต่ละวันนั้นชั่วโมงการเรียนจะถือว่าน้อยมากๆค่ะทุกคนเมื่อเทียบกับที่ ประเทศไทยเนาะเด็กนักเรียนที่นี่เรียนแค่วันละ สี่ถึงหก ชั่วโมงเท่านั้นตอนนี้ก็คือเป็นเวลาบ่ายโมงกับอีกสิบห้านาทีนะคะเด็กๆหลายห้องก็ทยอยกันเลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านกันแล้วค่ะแต่บางห้องก็ยังนั่งเรียนอยู่เนาะแล้ววันนี้เนี่ยมันคือเดือนกันยาจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงที่ประเทศฟินแลนด์แล้วนะทุกคน แต่สภาพอากาศมันแปรปรวนค่ะโลกร้อนหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะแดดมันเปรี้ยงแล้วก็อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาในระหว่างที่คุณแม่กลับมาถึงบ้านนะคะก็นั่งพักสักหน่อย
ในระหว่าง
น้องตูลี่ก็เลิกเรียนพอดีเลยขอบคุณค่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปโรงเรียนลูก ไกกี่คือวินไหม
Joo.
อืมวันนี้ใครมัดผมให้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนสวัสดีทุกคนก่อนแม่ถ่ายคลิปลูก อืมอ่านหนังสือเป็นแล้วตอนนี้ ตูลี่ขึ้นปหนึ่งแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่กลับเข้าบ้านแล้วสักพักหนึ่งคุณแม่ก็จะเข้าป่านะคะเพื่อที่จะเก็บลูกแดงสองถังมาขายวันนี้นั่นเองค่ะ อืมทำไมเลิกช้าจังเลย อืม เราเดินทางมาถึงป่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ วันนี้แดดเปรี้ยงแล้วก็ร้อนมากๆค่ะทั้งๆที่ ฤดูเนี้ยเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะที่ฟินแลนด์ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะจากผลของโลกร้อนนะทุกคน นี่เป็นป่าที่สองที่ขับมาเมื่อกี้นะคะแดดเปรี้ยงจนมองเห็นเงาตัวเองเลย <laughs> ก็คือ จะดก ก็ก็ดกนะนะทุกคนแต่ลูกมัน มันสุกแบบไม่เสมอกันนะคะฝั่งตอนนี้เราอยู่ทางใต้นะบางป่ามันก็สุกหมดแล้วเนี่ยเละเลย บางลูกก็เละนะคะบางลูกก็ ก็เขียวไม่สุกเนี่ยค่ะ แดงๆนี่คือใช่หมดเลยค่ะทุกคน ปีนี้เรามีออเดอร์ก็ไม่เยอะนะคะ ก็คาดว่าเก็บคนเดียวก็น่าจะหมดไม่เพราะว่าวันนี้ชวนพี่เพลงมาแล้วพี่เพลงบอกว่าแม่เก็บเองเลยนะคะแม่เก็บเองเลยเพราะว่า น้องได้ยอดได้เงินตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะน้องก็ ก็ไม่เก็บเลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนลูกมันไม่ค่อยใหญ่นะคะแต่ก็ถือว่ามัน มันโอเคตรงนี้สวยอยู่นะไม่มีลูกเน่าเลยนะคะเดี๋ยวเราจะตักวันนี้ตักเท่าที่ไหวนะคะทุกคนเนื่องจากเรามีออเดอร์แค่สิบถังเนาะเราก็เลยไม่รีบนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสียงรถวิ่งผ่านไปเรื่อยๆเพราะว่าป่ามันอยู่ติดทางนะคะถ้ามันดกอย่างนี้ ก็น่าจะแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันตักค่ะ ลูกแดงปีนี้ราคาก็ค่อนข้าง ถูกลงจากปีที่แล้วนะคะ ถูกลงในที่นี้ก็คือเนื่องจาก มีคนเก็บขายหลายคนนะคะบางเจ้าก็ขายถังละสามสิบห้าบางเจ้าก็ถังละสามสิบแต่บางเจ้าก็ขายถังละยี่สิบนะคะทำให้ ราคานั้นค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยค่ะทุกคนแต่ลูกแดงนั้นข้อดีของมันก็คือเก็บง่ายแล้วก็เก็บเร็วแล้วก็มีค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับพี่น้องชาวไทยที่เดินทางมาเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์ในทุกๆปีนะคะลูกแดงก็จะเป็นตัวที่ทำรายได้ให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก็ เก็บได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะก็ได้มาแค่สองถังเท่านั้นค่ะทุกคนเนื่องจากเราใช้เวลาขับรถหาป่าค่อนข้างนานพอสมควรนะคะกว่าจะเจอป่าที่มันมีลูกพอให้เก็บและหลายพื้นที่ในปีนี้เนี่ย มันดกแล้วก็ลูกใหญ่มากๆนะคะแต่บางพื้นที่มันก็ไม่มีนะทุกคนแล้วลูกมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยเนี่ยนะคะ บางป่ามันก็สุกแล้วบางป่ามันก็ยังดิบปนสุกนะคะบางป่ามันก็เละๆก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนเอามาทำความสะอาดแล้วก็ เก็บลูกที่มันไม่สะอาดลูกเสียออกนะคะ ลูกไม่สุกลูกเน่าออก แล้วก็ลูกพวกลูกดำๆที่มันปนมา แล้วก็เก็บออก แล้วก็ใส่ถังนะคะ รอส่งขายให้ลูกค้าสำหรับวันนี้เราก็จัดไปนะคะ สองถัง สาม ถังละ สามสิบ เป็น หกสิบ ยูโร ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ลูกแดงปีนี้ราคาถูกมากๆนะคะทุกคน ก็เรายังขายราคาเท่าเดิมก็คือถังละ สามสิบ ยูโรนะคะ แต่สำหรับ บางเจ้านะคะ ขายถังละ ยี่สิบ ยูโรก็มีนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกขายราคายังไงเนาะ ก็วันนี้สองถังเหมือนเดิมค่ะทุกคนที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ถังจะใหญ่หน่อยนะคะ เป็นถัง สิบเอ็ด ลิตร เราก็แถมให้ลูกค้า เพราะว่า เราเก็บมาเยอะ เราเก็บมาเยอะ เราก็ไม่อยากค้างของไว้นะคะ ก็เลยใส่ให้ลูกค้าเต็มไป ส่วนลูกค้าคนนี้ถังเล็กก็ ให้เขาไป อีก สองกระปุกเล็กๆนะคะ ก็ใส่กล่องให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย เนี่ยค่ะทุกคน น้ำพักน้ำแรงนะคะ ลูกแดงของเรา ไปกันค่ะทุกคน เอาลูกแดงไปส่งลูกค้าถึงบ้านกันค่ะ ลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าประจำของเรานะคะ เราก็ยินดีที่จะเอามาส่งถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็คืนถังเรามาสองถังค่ะทุกคน เนื่องจากลูกค้าสั่งบลูเบอร์รี่กับเราด้วยเนาะ วันนี้ให้พ่อน้องตูลี่นะคะ ขับรถมาส่งเนื่องจากคุณแม่ปวดหัวแล้วก็เป็นวินวินมากค่ะทุกคน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนด้วยค่ะ เรากลับบ้านกันค่ะทุกคน ระหว่างการขึ้นรถนะคะ ก็เหลือบไปมองเห็นลูกแดงนะคะ ป่าข้างๆบ้านลูกค้านั้นก็คือดกมากๆเลยนะคะ รายได้วันนี้ของคุณแม่หลังเลิกงานอยู่ที่ หกสิบ ยูโรค่ะทุกคนอยู่หรืออยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยเราจะมีออเดอร์ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่สำหรับเงิน หกสิบ ยูโรนั้น มันก็คุ้มค่ากับการเข้าป่าที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเรา Timo Roosa ไทยฟินขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ